ช็อก CEO สบู่สับปะรด ชื่อดังเสียชีวิตแล้ว เชื่อว่าหลายคนต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้าง วันนี้วันที่ สี่ มกราคม หกสิบแปด มีรายงานว่า อี๊ด CEO สบู่สับปะรดมะนาว ชื่อดัง ที่มีกระแสใน TikTok เสียชีวิตอย่างกระทันหัน โดยหนึ่งในเพื่อนสนิทอย่างคุณเติ้ลออปชั่น ได้โพสต์แสดงความเสียใจระบุว่า อาร์ ไอ พี อีท สบู่สับปะรด ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง หลับให้สบายนะ เธอเป็นผู้หญิงที่เก่ง และสู้มาตลอด ขอให้โลกใบใหม่ใจดีกับเธอด้วย ทั้งนี้ในโลกออนไลน์ร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปของเธอจำนวนมาก และไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ด้านผู้ใช้ Facebook Big Boss สามีของคุณจันทิมา หรือ อี๊ด CEO แบรนด์สบู่สับปะรด ได้โพสต์ภาพ และข้อความแสดงถึงความเสียใจต่อการจากไปของภรรยา ระบุว่า พ่อครับแม่เป็นอะไรแม่ไปไหน จะหาแม่กูจะตอบลูกยังไง กูตอบลูกไม่ได้เลยไหน บอกจะช่วยกันเลี้ยงลูกให้เขาได้ มีชีวิตที่ดีที่สุด ดีกว่าที่เราสองคนเคยผ่านมาแล้ว ทำไมผิดคำพูด แฮชแท็กหลับให้สบายนะ คุณแม่แฮชแท็กสัญญาจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดเลย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ